แต่ก็มีอยู่หรอกตัวแทนนะเนาะ ฮะ เนาะ ไม่แน่นะกูอาจจะ ระเบิดพีชีพก็ได้ <laughs> จริงไหม อยากให้ พวกเรา อย่าเสียเวลา จงภาวนากัน เนาะ จงนำเอาธรรมะเอาศีลธรรมกลับมานะ ยังความเจริญใส่จิตใส่ใจ ของพวกเรา อย่าไปสนโลก อย่าไปสนโลก เนาะ สนธรรม สนใจธรรมะ นะ นะ เอาให้เต็มที่เนาะ เพราะฉะนั้น เหลืออีก3 วันออกพรรษา เนาะ เหลืออีก3 วันปีหน้าก็เข้าพรรษาอีก เข้าทุกปีพรรษาเนี่ย เนาะ หลวงตารับประกันได้เลยว่าเข้าทุกปี เนาะ จำไว้ มันไม่มีทุกข์เสมอไปหรอกอาทิตย์หนึ่งมันต้องมีสุขสักวันละ เชื่อไหม อาทิตย์หนึ่งมันต้องมีสุขสักวันละ เพราะฉะนั้น เนาะ เกิดมาตายเกิดมาแก่เกิดมาเจ็บ เนาะ อย่ากลัวกลัวก็ตายไม่กลัวก็ตาย ฮะ ระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออกพระพุทธเจ้าบอกพระอานนท์เนาะ ฮะ เป็นผู้ไม่ประมาท มีสติอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออก ทำให้มากเจริญให้มาก เนาะ ไม่มีอะไรหรอก มีแต่ธรรมะเท่านั้นนะ พระพุทธเจ้า ชี้ทาง สมบัติชี้ขุมทรัพย์ให้อันเลิศอันประเสริฐ เนาะชี้ทางไป เนาะ อานาปานสติเนี่ยทำให้มากเจริญให้มาก ส่วนเรื่องโลกมันก็หมุนไปเป็นไปตามเกณฑ์ เมีย นี่มันสุขสุขสุขนี่มันจะความเพลินความหลงอย่างนั้นเนี่ย ตายแบบไม่รู้สึกตัวแก่แบบไม่รู้สึกตัวอย่างนั้นเหรอ เห็นไหม เอาให้เต็มที่เลยตายตายตายว่ามรณสติ สู้สู้ สู้สู้ อย่าลืมว่าอยู่ข้างหลังยังมีหนังสติ๊กของกูอยู่ <laughs> อย่าหยุดเดิน หยุดเดินคุณจริงหนังสติ๊กเสียนะ <laughs> จริงไหม พร้อมแล้วบ้างเนี่ยเนาะเตรียมตัวกินข้าวกันกูพูดมาแต่ตี 3แล้ว โล1 2 3 4ขอโอกาส ครูบาอาจารย์คณะแม่ชี แล้วก็เพื่อนๆผู้ไปทำไฟทานทั้งหลาย วันนี้วันที่3 ตุลาคม 2568 พุทธอุทยานวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ทุกๆวันเนาะ เวลาคืนกินสรรพสัตว์ เวลาไม่ค่อยท่า เนาะ หายไปหมดไปเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่จึงเป็นเวลา ที่มีคุณค่าที่สุด ที่ยังหายใจอยู่ ต้องทำประโยชน์ให้ตนให้ถึงพร้อมเนาะ ด้วยการมีสติ ฝึกสติเจริญสติเนาะ ให้อานาปานสติ เนาะ เพราะฉะนั้น เนาะ เวลาคือชีวิตเนาะพระพุทธเจ้าบอกเวลาคือชีวิต อย่าใช้เวลาเปลืองเนาะอย่าใช้เวลาเปลืองจงภาวนา ภาวนา จงพัฒนาสติพัฒนา <coughs> นิสัย แก้ไข ปรับปรุงตัวเองให้ดี ให้เจริญเนาะ ยังกุศล ให้เจริญขึ้นยิ่งยิ่งขึ้น จนในที่สุด สิ้นสุดแห่งเหตุแห่งทุกข์สิ้นสุดแห่งเหตุแห่งเกิดเนาะ แก่แบบไม่รู้สึกตัวตายแบบไม่รู้สึกตัวเสียประโยชน์ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ อย่างน้อยนะ ก็ได้ทำคุณประโยชน์ให้ตัวเองมีทรัพย์ มีอริยทรัพย์ภายในเนาะ นะ เพราะฉะนั้น การทำลายอัตตาทำลายกิเลสทำลายอาสวะงานสำคัญอย่างยิ่ง เนาะ ผู้ใดเห็นโทษของการเกิดของวัฏฏะสงสาร ไม่ใช่มาพูดเล่นๆไม่ใช่มาทำเล่นๆฮะ จำไว้ ไม่ได้เกิดเล่นๆนะไม่ได้ตายเล่นๆนะ จะบอกให้ ฮะ มันเป็นสัจธรรม ฮะ ต้องรีบซะ รีบหาทรัพย์ ทรัพย์ภายนอกเนี่ยไม่มีใครหอบไปได้ แม้แต่ร่างกายเราเนี่ยเดี๋ยวก็เผาทิ้ง กลายเป็นดินกลายเป็น อะไรกลายเป็นลมไป เนาะ สูญสิ้นไป เนาะ กระดูกก็เหลือนิดเดียวเนาะเขาก็เอาไปฝังเอาไปบรรจุไว้แล้ว ไม่มีใครหอบหิ้วเอา ของโลกไปได้ นอกจากกรรมหรือการกระทำ นะ ที่จะติดตัว นะติดใจ ที่เรียกว่าสัญญา นั่นแหละสิ่งที่เราจะได้ใช้ ไม่ว่าความดีหรือความไม่ดีนั่นแหละที่จะนำไปใช้ผู้ประพฤติไม่ดีก็จะนำแต่สิ่งไม่ดีติดตัวไป ผู้จะทำความดีก็จะมีความดีติดตัวไปเนาะ เพราะฉะนั้นเรียกว่าได้ใช้แน่นอน คำว่าทรัพย์ภายในหรืออริยทรัพย์เนาะ ศาสนาพุทธของพวกเราเป็นศาสนาอันเลิศเป็นศาสนาแห่งปัญญา พุทธศาสนาไม่ใช่ไสยศาสตร์พุทธศาสตร์ไม่ใช่ไสยศาสตร์ถึงตรงกันข้าม พระพุทธเจ้าสอนเรื่องกรรมกรรมคือการกระทำการแก้กรรมคือแก้การกระทำของตัวเองการเปลี่ยนแปลงกรรมก็คือเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเอง เนาะ ไม่ใช่ทำตามใจตัวเองฝืนใจตัวเองนะ เพราะฉะนั้น นะ ขอให้รีบเร่งอย่าประมาทอย่าประมาท เวลาน้อยลงน้อยลงเนาะ เพิ่นว่า ความตายนี่แขนข้อทุกบาทย่างตื่นมือเศร้าเห็นหน้าจังว่าย่างเพิ่นว่า เนาะ เงินแสนเงินล้านก็บ่มีความหมาย ถ้าร่างกายบ่แข็งแรงเพิ่นว่าขันป่วยเด้ ตอนนั้นบ่อยากแล้วบ่อยากฮอดเข่าพุ่นแล้วมีแต่อยากเศร้าเลยก็ย่ำเพิ่นป่วยวันเถาะเนาะ เห็นบ่ เพราะฉะนั้น อย่ามัวเพลินอย่ามัวเพลินเนาะ อย่ามัวเพลินอย่าลุ่มหลง นะให้มากนัก อย่าสำคัญตัวว่าตัวสำคัญ สิ่งที่สำคัญคือมันไม่มีตัว เนาะนี่ เนาะ ทุกอย่างในโลกล้วนเป็นอนิจจังเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าเป็นผู้ประมาทเนาะ มีอะไรไหมน็อต
ครับขอโอกาสหลวงตาคำถามจากทางบ้านครับ คุณฉัตรบัญชากราบถามหลวงตาทุกข์ที่เกิดจากสภาวะของกาย ต้องยอมรับและดูอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
มึงไม่ยอมรับแล้วจะทำยังไง มึงจะผ่าตัดตัวเองไง ทุกข์เขาบอกทุกทางกายสภาวะเนี่ยแค่มาแสดงให้เราเห็นเฉยๆหรอกมาให้เรารู้มาให้เราเรียนรู้มาให้เรารับทราบ เนาะ มีทางแก้ไขก็คือไปหาหมอ ถ้าเป็นโรคกินยาศิลานาเภสัช เนาะเพื่อบรรเทาไม่ได้หายขาดหรอก นะ เดี๋ยวก็เป็นโน่นเป็นนี่อยู่ตลอดปีนั่นแหละตลอด จนตายนั่นแหละพูดถึงว่าเกิดแก่เจ็บตายเนี่ย เราก็ต้องยอมรับ ความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้น เนาะ เพราะฉะนั้น สภาวะต่างๆทุกขเวทนาต่างๆเนาะสุขเวทนาหรือเรียกว่าเวทนาสาม แค่มาแสดงผ่านให้เรารับรู้เฉยๆหรอกเนาะ เพราะฉะนั้นผู้ใดฝึกธรรมะเนี่ยฝึกอานาปานสติเนี่ยเนาะอย่างหลวงตาเนี่ย ไม่เป็นโรคนะ เพราะเรารู้ไงเราไม่สนใจมันไง เราไม่ฆ่ามัน นะตายไปเลย กูจะดูมึง
มีนักบวชท่านหนึ่งป่วยบอกว่านิมิตเห็นภิกษุณีมานิมนต์ให้อยู่ต่อ หลังจากนั้น
คือหมายถึงป่วยนั่นแหละ จิตมันก็จะสร้างนิมิตต่างๆคือหมายถึงป่วยนั่นแหละ จิตมันก็จะสร้างนิมิตต่างๆนานาขึ้นเนาะ สองสัญญาเก่า สามเทพบันดาล เทวดามาดลบันดาล มาแทรกมาดลบันดาลให้เห็นเรียกว่านิมิตเนาะดาล มาแทรกมาดลบันดาลให้เห็นเรียกว่านิมิตเนาะ เพราะฉะนั้นความเป็นอริยะแหมคนฝันก็จะเป็นอริยะมันก็เป็นทั้งบ้านทั้งเมืองอย่างนั้นเนาะเนาะ ไม่ได้เกี่ยวกันเลยเนาะ เพราะฉะนั้นนะ ไม่ได้เกี่ยวกับอริยะ หรือไม่เป็นอริยะเป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้ เนาะอันนี้ตอบไม่ได้เนาะ
ตามคำหลวงตาครับจากคุณสอเตโชจำกัดมหาชน กราบถามหลวงตาผมเกิดอุบัติเหตุเจ็บมาเป็นเดือนแล้วยังไม่หายเกิดจากกรรมเก่าผมไหมครับสาธุ
ใช่ใช่ทั้งกรรมเก่าทั้งกรรมใหม่รวมกัน เนาะ กรรมเก่าก็ส่งผลแต่มาเกิดในกรรมปัจจุบัน เนาะจำไว้นะอย่าไปโทษแต่กรรมเก่าเนาะ เพราะย่อมส่งผลแม้แต่คนดีคนไม่ดีเนี่ยก็เหมือนกันเป็นนิสัยเก่าเป็นกรรมเก่า เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ที่ปัจจุบันเนาะ <coughs> เหมือนคนจนคนรวยนี่แหละ ล้วนเป็นของเก่า ไม่ใช่ของใหม่ และประกอบด้วยของใหม่ด้วยนะ เดี๋ยว ถึงจะมีเงินกองเท่าภูเขาเนี่ยแป๊บเดียวมันก็หมดถ้าคนนั้นไม่พัฒนาไม่รู้จัก สมบัติอะไรก็ตามไม่เหลือหรอกเมื่อหลวงตาเคยบอกพ่อแม่เนี่ยจะหาเงินไว้ให้ลูกเนี่ย นะ เอากองไว้ขนาดไหนก็ไม่เหลือถ้าลูกเป็นคนที่ไม่รู้จัก นะ ก็จะผลาญจนหมด ไม่เหลือหรอก เพราะฉะนั้นการสอนลูกการให้ลูกเนี่ยคือให้ปัญญา ให้สติให้ปัญญา ไม่ใช่เอาเงินให้ลูกเนาะ ส่วนลูกอย่างเงี้ยมันก็จะมีพวกลูกที่ลูกเสมอพ่อแม่ลูกต่ำกว่าพ่อแม่และลูกเหนือกว่าพ่อแม่ที่พระพุทธเจ้าเคยพูด ลูกต่ำกว่าพ่อแม่ก็หมายถึง พ่อแม่เนี่ยปกติ นะเป็นคนดีมีทรัพย์สมบัติแต่ลูกต่ำกว่าพ่อแม่เนี่ย ก็จะผลาญสมบัติที่พ่อแม่ให้ นะ จนหมดเห็นไหมนั่นเรียกลูกต่ำกว่าพ่อแม่ ลูกเสมอพ่อแม่ก็หมายถึงยังรักษา ทรัพย์สมบัติหรือความดี ของพ่อแม่ไว้ มั่นคง ส่วนลูกเหนือกว่าพ่อแม่คือทำความดีเจริญกว่ามีทรัพย์มากกว่าพ่อแม่ที่เอาไว้ให้เห็นไหมลูกเจริญกว่าพ่อแม่และตอนนี้เราเป็นลูกประเภทไหนก็ลองไปคิดดูเอาเองเราเป็นคนประเภทไหนเนาะ เพราะฉะนั้นหลวงตายังพูดตลอดเลยเนาะ มนุษย์ทุกตัวเกลียดทุกข์ชอบสุขหมด นะ ไม่มีใครหรอก ไม่ชอบ แต่ เนาะ ต้องเห็นโทษของตัวเราเองแก้ไขตัวเราเองอย่าไปโทษคนอื่นเนาะ
ขอโอกาสหลวงตาครับ พี่พุทธพี่วันไปออกทอล์กเอ่ยถึงหลวงตาว่า ไม่มีใครสามารถเอาพระสิ้นคิดลงได้ หลวงตามีความเห็นไปด้วยไหมครับ
กูเห็นด้วย เพราะว่า ที่กูเห็นด้วยเพราะว่ากูเนี่ย เป็นคนที่ไม่มีที่ลับที่แจ้งเป็นคนที่เปิดเผย เนาะ เป็นคนที่ไม่ทำความชั่วทุกชนิดว่างั้นเถอะ นะ อย่าว่าแต่เป็นพระเลยเป็นโยมกูก็ไม่ทำความชั่วเนี่ย นะ จำไว้ และหลวงตาเนี่ย เป็นคนที่ ยอดเยี่ยมมาก สำหรับหลวงตานะคือหลวงตาไม่ทำความไม่ดีไง หลวงตาจะละเว้นออกจากสิ่งไม่ดีเป็นโยมเนี่ยหลวงตาก็ไม่ดื่มเหล้านะ ไม่ดื่มสุราไม่ดื่มของมึนเมา เนาะหลวงตาสูบแต่บุหรี่ นะ แล้วบุหรี่เนี่ยตอนเป็นโยมหลวงตาก็เลิกนะ ทำไมหลวงตาถึงเลิกบุหรี่เพราะภรรยาไม่ชอบบุหรี่ ไม่ใช่ไม่ชอบไม่เขาว่านะเขาซื้อให้ด้วยแต่เวลาสูบต้องออกมาสูบข้างนอกบ้าน เวลาเข้าไปต้องล้างมือบ้วนปากอย่างเงี้ยกูเลยรำคาญตัวเองกูก็เลยไม่สูบเพราะภรรยาเขา ไม่ เหม็นเหม็นเหม็นไงในบ้านอะเด็กมันก็มีอะไรเงี้ย ก็เลยเลิกสูบ เห็นไหม แต่พอ เรามาทำ อยู่ร้านอยู่บ้านแยกออกมา ก็กลับมาสูบอีกเนาะเพราะกูเสียดายกูลงทุนไปเยอะแล้ว ก็มาสูบอีกเนาะ แต่ไม่มีทางที่หลวงตา มีแต่ความชั่วเท่านั้นแหละที่จะทำลายหลวงตาได้และหลวงตาก็ไม่มีเรื่องพวกนี้เลยเห็นไหม มันก็เลยไม่มีหรอก ที่หลวงตาจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าหลวงตาไม่ทำความชั่วทุกชนิดกล้าเลย นะ เพราะว่าชีวิตเราเนี่ย นะมอบให้พระพุทธศาสนาแล้ว นะ ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ออกปฏิบัติธรรมมา เนาะแต่ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆไปเหยียบ มดตายไปเหยียบ กิ้งกือตายน่ะหอยอย่างเงี้ยเนาะอยู่จำมีอยู่แล้วก็ความผิดพลาด นะ แต่นอก เจตนาที่จะทำชั่วเลย มันก็เลยไม่มีใครทำอะไรหลวงตาได้เพราะหลวงตา เป็นคนที่เปิดเผย เด็ดขาดห้าวหาญจะไม่ทำชั่วเป็นเด็ดขาดจำไว้นะ หลวงตาเอาชนะความไม่ดีด้วยความดีด้วยการทำดีนะ ไม่ได้ไปถกเถียงกับใครหรอก จำไว้ นะ สังเกตดูเนี่ยหลวงตานี่โดนด่าโดนยำมาตลอดเวลา10 ปี เนาะสารพัด หลวงตาก็เลยพูดว่า เนาะมันธรรมดา เพราะฉะนั้นไอ้พุทธมันพูดมันก็มีส่วนเพราะไอ้พุทธมันก็เป็นคนที่มีปัญญา จริงไหม หลวงตายังพูดเลยว่าหลวงตาตรวจสอบตัวเองทุกกระเบียดนิ้วทุกเวลา จะไม่มีความชั่วเข้ามากดดันหลวงตาได้เด็ดขาดเนาะ จริงๆสิ่งทำเนี่ยมีแต่เกิดประโยชน์ต่อบุคคลอื่นต่อชาติต่อแผ่นดิน จะไม่ล่วงล้ำเข้าไปทำความชั่วเด็ดขาดน้อยหนึ่งก็ไม่ทำเนาะ ขอให้พระสิ้นคิดเนี่ยจำไว้นะพระสิ้นคิดเป็นพระที่ดีเนาะ ก็ดีมากๆเลยเนาะ และก็จะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นต่อประเทศต่อแผ่นดินและจะทำแต่ความงดงาม สร้างแต่ประโยชน์ให้ตนและบุคคลอื่นจนวันตายเนาะพระสิ้นคิดเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะ เอาตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกปติอิสิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะชมิชันตุสเบปุเรนตุสังกปา จันโทป สุ